mombie
อยากให้ลูกเรียนเก่งแบบไม่กดดัน ทำอย่างไร
คำถามที่ <chuckles> ที่ค่อนข้างยากเหมือนกันนะคะว่า เอ๊ะ แล้วลูกเรียนเก่ง เอา เอาอะไรมาวัดว่าความเก่งของลูกเนี่ย
อือฮึ
เรา เราต้องการแบบไหนเช่นสมมุติว่าถ้าความเก่งของลูกมันจากการที่คะแนนออกมา
อือฮึ
แล้วได้คะแนนเต็มทุกครั้งหรือคะแนนดีทุกครั้งเนี่ยก็เป็นความเก่งแบบนึง
อือฮึ
แต่เก่งอีกแบบนึงคือเก่งของการเอาตัวรอดในชีวิตอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
มันก็เก่งอีกแบบนึงนะคะก็ขึ้นอยู่กับว่า
ใช่
เอ๊ะ เราต้องการลูกเก่งแบบไหนก่อน อันที่หนึ่งก็คือ แต่จริงๆแล้วสองอันเนี้ยมันมี combination มันมีส่วนร่วมอันนึงก็คือว่าทำยังไงที่เขาให้เขาอยากรู้
อือฮึอยากเรียนรู้อา
พอเขาอยากรู้ใช่ค่ะ พอเขาอยากรู้ไม่ว่าจะเป็นเห็นอะไรก็อยากรู้ว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้ เอ๊ะ มันใช่แบบนี้ไหม ทำไมทำไมแบบเนี้ย
อะฮะ
แล้วมันอาจจะทำให้ทั้งเก่งเรื่องเรียนได้ด้วย แล้วก็เก่งเรื่องของการเอาตัวรอดหรือว่าการเรียกว่าอะไร อยู่ในชีวิตประจำวันได้แบบไม่น่ากลัวแล้วเขาสามารถที่จะอืยู่ได้
อ
เพราะเขาเคยสังเกตแล้วว่า
ม
เอ๊ะ ทำไมสภาพแวดล้อมตอนนี้มันไม่เหมือนเดิม เอ๊ะ ทำไมอันนั้นมันเป็นแบบนี้ อันนี้มันเป็นแบบนั้น แล้วเขาก็รู้แล้วว่าเขาจะระวังภัยยังไง แต่ว่าถ้าสมมติว่าเก่งของการเรียนกลับมาที่คิดว่าคุณแม่น่าจะกังวลเรื่องของการเก่งของการเรียนเนาะ
อืม น่าจะผลการเรียนค่ะอาจารย์ใช
ใช่ผลของการเรียน่คือจริงๆแล้วว่าตอนนี้ในโลกปัจจุบันเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเก่งของการเรียนมันกลายเป็นการท่องจำ มันก็จะแบบ
อืม
มันจะยากแล้วนะคะ
<chuckles>
เพราะว่าบังคับให้เด็กวัยนี้ท่องจำหรือว่าอยู่กับหนังสือแบบท่องจำแต่สมมุติว่าถ้าเป็นลูกตัวเองนะคะ
อาใช่ค่ะ
เอาประสบการณ์ ทุกอย่างจะเป็นภาพหมดเลยค่ะ
ตอนนี้อาจารย์ลูกกี่ขวบแล้วคะ
ลูกหกขวบค่ะเออ <chuckles> เด็กเล็กๆ
อาก็คือกำลังเข้าวัยเดียวกันนะคะ
ใช่
ที่กำลังจะเข้า
ค่ะ
ป. หนึ่ง พอดี อาจารย์โซโลต่อได้เลยค่ะน่าจะ inner เยอะ <laughs>
ใช่ ก็คือว่า <chuckles> inner เยอะ มันมีโจทย์เลขนะคะยกตัวอย่างเช่นโจทย์เลข
คอมเมนต์
ลูกชายบอกว่า ลูกชายทำโจทย์เลขอันเนี้ยไม่ได้ เพราะว่ามันก็จะมีว่า สมมุติว่าเงาะกล่องนึงมี ยี่สิบ โล เงาะอีกกล่องนึงมีอีกเท่าไหร่โล
อา
แล้วก็เงาะอีกแล้วสามโลเนี่ย
อา
ถ้ามีคนซื้อหายไปหรืออะไรแบบเนี้ยค่ะ เขาไม่เข้าใจพอมันเป็นหลายๆชั้นขึ้นมาเนี่ยเขาเริ่มงงแล้วว่าทำไมมันจะต้องมามีเงาะอันนี้
อ๋อ
แล้วก็เงาะอันนี้ แล้วก็เงาะอันนี้อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็เลยเวลาเราสอนหรือเวลาที่คุยกับเขาอะค่ะ
อือฮึ
เราทำให้เขาจินตนาการ เราก็วาดรูปเลยค่ะวาดรูปอันนี้มีเท่าไหร่
อ๋อ
วาดรูปอันนี้มีเท่าไหร่ เพราะว่าตัวเองเนี่ยคิดว่าการที่ตัวเองมาถึงจุดๆนี้ได้ก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันทุกอย่างต้องมีภาพ
อะฮะ อ๋อ
เราจะไม่เคยจำได้ว่าอันเนี้ยจะต้องเป็นแบบนี้แต่ถ้าภาพมาปุ๊บเราจะเข้าใจเรื่องนั้นได้ง่าย
อะฮะ อา
เพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าการที่จะทำให้เขาเรียนรู้เนี่ยก็น่าจะต้องมีภาพช่วยด้วย เพราะว่าโลกของความจำที่ด้วยตัวเลขหรือด้วยด้วยข้อความอย่างเดียวเนี่ย
อือฮึ
เราก็จะสังเกตว่าครูก็ไม่ค่อยได้ถามเรื่องของความจำแล้วเนาะ เดี๋ยวนี้นะคะก็ถามเรื่องอื่นที่เป็น
อืม
เป็นเรื่องของเป็นยังไงต่อ เป็นยังไงต่ออย่างเงี้ยนะคะ
ต้องถามว่าหลักสูตรไหนคะ อาจารย์
คือ
อ่า
คือหลักๆของภาษาไทยมันอาจจะมีจำอยู่บ้างถูกไหมคะ แต่ว่าเขาก็คงไม่ถามว่าเออ
ใช่ค่ะ สังคมพศไหน
ใช
อ่ า อะไรอย่างเงี้ยอ่า
เออ
ใครเคยเจอนะคะ น่าจะยุคเดียวกันนะคะ
อืม
ที่ถามว่าเหตุการณ์นี้พศอะไรทำไมฉันต้องจำด้วย
ถ ถามพศอะไร อยุธยาแตกเมื่อไหร่เนี่ย สองสามหนึ่งศูนย์
อ่ะ
นี่จำได้ดี
รุ่นเดียวกันค่ะอาจารย์
<laughs> จำได้ดีมาก สองสามหนึ่งศูนย์ นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ค่ะ
อ่ะ
ดูจากข้อสอบที่ลูกถามเนี่ยค่ะ เขาถามโลกปัจจุบันหมดเลยอะค่ะ
อืม
ว่าเราคิดยังไงเป็นยังไงในตอนนี้ แล้วก็พยายามเอา apply ให้เอาชีวิตปัจจุบันมา
อื ม อุ๊ยอาจารย์แอมยังเห็นข้อสอบเลยบอกว่าการทำงานบ้านเป็นหน้าที่ของใคร
อืม <laughs>
เราแบบขิวมาก <laughs> มันต้องมาออกข้อสอบไหมอะไรอย่างงี้
เออ อา
อ่า
ก็ ก็โดยสรุปนะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะงง เราก็พูดไปเรื่องอื่นเยอะแยะ <chuckles> เรื่องของความเก่งของลูกเนี่ยค่ะ
อ่ะใช่ค่ะ
ก็ลองดูว่าถ้าจริงๆแล้วเนี่ยเขาอาจจะต้องลองหาด้วยนะคะ ไม่ทราบว่าลูกอายุเท่าไหร่ ถ้าสมมุติว่าลูกพอที่จะรู้แล้วว่าตัวเองเนี่ยควรจะอยู่ในช่วงวัยที่ควรจะรู้ว่าเก่งอะไร
อือหือ
เป็นเบื้องต้นเราก็ค่อยเสริมตรงนั้นให้เขาเก่งเพิ่มมากขึ้น เพราะว่าอาจจะไม่จำเป็นที่เขาจะต้องเก่งทุกเรื่อง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า แล้วก็ถึงเวลาแล้วก็ทำยังไงก็ได้ให้เขาอยากรู้ตั้งคำถาม
อืม
และเขาจะไม่หยุดนิ่งอยู่กับในหนังสือ เขาจะหาความรู้เอง
อืม
หรือว่าสนใจที่จะถามคนอื่นเพื่อทำให้เขารู้เพิ่มมากขึ้นอืมค่ะ
ใช่ค่ะสรุปก็คือว่าอย่าสนใจแค่เกรดของเด็ก แต่ว่าให้สนใจคือหนึ่งในเรื่องของความพร้อมและความรักที่จะเรียนรู้นะคะอันที่สองก็คือว่าเพิ่ม
ใช่ ใช่ ค่ะ
self-esteem ให้ลูก อันนี้สำคัญมาก
ค่ะ
เพราะว่าบางทีแบบทำไมเกรดเท่านี้
อืม
ทำไมเกรดเท่านี้ ทำไมเพื่อนคนนั้นคนนี้เรียนดีกว่าอะไรเงี้ย
อืม อืม
ทำให้รู้สึกว่าไม่อยากไปโรงเรียน ไม่อยากเรียนรู้ในวิชานั้นๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะทำให้เขาเนี่ยมี self-esteem ที่ต่ำ รวมถึงการที่พร้อมที่จะเรียนรู้ด้านอื่นๆเนี่ยก็จะต่ำลงมาด้วยอืม
อืม อืม
และอย่างหนึ่งก็คือความเก่งของลูกนะคะ ความฉลาดเนี่ยมันแบ่งออกทั้งหมดเป็นแปดด้าน มันหลายด้านมากเลยเนาะอาจารย์
อืมๆค่ะ
ทั้งเรื่องของภาษาดนตรีกีฬาศิลปะ หรือเรื่องของการเคลื่อนไหวร่างกายความเข้าใจภายในตนเองเข้าใจธรรมชาติสารพัดมันมีทั้งหมดแปดด้านลองไปหาของ
อืม ค่ะ
Howard Gardner ดูนะคะ ทั้งหมดแปดด้านด้วยกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครรู้สึกว่าเกรดเฉลี่ยเท่านี้เอง แต่จริงๆลูกอาจจะมีความเก่งด้านอื่นๆอีกเยอะ เหมือนคนนั้นอาจารย์เคยอ่านของบอยโกสิยพงษ์อ่า
อืม <chuckles> เขาอะคะ
เขาบอกว่าเขาสอบตกมาตลอดเลยค่ะอาจารย์
อา
แต่พี่น้องคนอื่นได้เกรด A กันหมด
อา
แล้วเขาเหมือนเป็นคนโง่สุดในบ้าน
อืม
คุณแม่คือคุณพ่อด่าเช็ดเลยอาจารย์ <laughs> บอกว่าทำไมอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เขาบอกว่ากำลังใจเดียวของเขาคือคุณแม่
<chuckles> เออๆ ๆค่ะ
คุณแม่เขาก็คือบอกว่าดีจังเลยที่มีแบบบอยเป็นเพื่อน
อืม
เพราะแม่ก็เรียนไม่เก่งเหมือนกัน
อืม อื
เออ ดีเนาะอาจารย์สุดท้ายเขาก็พยายามหาว่าตัวเองถนัดอะไรจนกระทั่งมารู้ว่าตัวเองถนัดด้านดนตรี
มค่ะใช่ๆ อาๆเออ
พอไปเรียนต่อด้านดนตรีปุ๊บ คราวนี้ได้ A บวก A บวก
เออ
A บวก A บวก อาจารย์เห็นไหมลูกคือส่งเสริมให้ถูกด้านนะคะ
ๆใช่ อาใช่